ดับวิญญาณก็เข้านิพพาน ตั้งรูปขันธ์ เวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์ สังขารขันธ์ เป็นรูปครึ่งวงกลม ให้อยู่ที่ส่วนโค้งของครึ่งวงกลม แล้วนำวิญญาณขันธ์มาวางไว้ที่จุดศูนย์กลางของครึ่งวงกลม ให้นั่งสมาธิภาวนา ดูลมหายใจเข้า หายใจออก ให้จิตสงบ กำหนดจิตไว้ที่วิญญาณขันธ์ ให้ได้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ ประมาณ 30-60 นาที หลังจากนั้นก็ส่งวิญญาณขันธ์ออกไปรับรูปขันธ์หรือร่างกายเหล่านี้แล้วพิจารณาปล่อยวางรูปขันธ์ว่ารูปร่างกายนี้ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ตัวเรา และไม่ใช่ของของเรา มันประกอบไปด้วยธาตุทั้งสี่ คือธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุไฟ มาประกอบกันขึ้นชั่วคราวเฉยๆ ในที่สุดมันก็ไม่เที่ยง เป็นอนิจจัง นานเข้าก็แปรเปลี่ยนไปจากเดิมของมันเป็นทุกขัง ในที่สุดก็แตกสลายตายไป กลับไปสู่ธาตุเดิมของมัน หารูปร่างเดิมไม่เจอเลย เรียกว่าอนัตตา พิจารณาแล้วพิจารณาเล่าหลายๆรอบ ช้าๆ อย่าใจร้อน ให้เป็นไปตามขั้นตอน จนเกิดปัญญาญาณอย่างทราบด้วยความเป็นจริง จิตตกกระแส ไม่หลงว่าร่างกายนี้เป็นเราเป็นตัวเรา เป็นของของเราอีกเลย สติปัญญาเป็นไปตามอัตโนมัติ หรือตามอัธยาศัย ไม่ได้เจตนารักษาสติอีกเลย นี่เรียกว่าปล่อยวางรูปขันธ์ได้ หรือดับรูปขันธ์ได้ ขณะที่พิจารณา ถ้าจิตฟุ้งซ่านออกหนีไปจากอุบายพิจารณา ให้กลับมาตั้งหลักใหม่ที่จุดศูนย์กลางของครึ่งวงกลมก่อนทำสมถะก่อน ดูลมหายใจเข้าหายใจออกให้จิตสงบ มีสติเข้มแข็งก่อน ค่อยนำออกไปพิจารณาต่อ ทุกๆวันให้ปฏิบัติดังข้างบนที่กล่าวมาแล้ว เมื่อปล่อยวางรูปขันธ์ได้ ท่านจะผ่านโสดาบันบุคคล เป็นพระอริยสงฆ์ขั้นต้น ตัดการเกิดในอบายภูมิได้ โดย เกิดอีกอย่างมาก7 ชาติก็จะบรรลุพระอรหันต์เข้าสู่นิพพาน ขั้นต่อไป ส่งวิญญาณ ออกไปพิจารณาเวทนาขันธ์ ให้รู้ว่ามันเป็นทุกขสัจ ของจริงอันหนึ่งที่มีประจำโลกอยู่ สรรพสัตว์ทั้งหลายมนุษย์ทั้งหลาย จะมีเหมือนกัน เกิดขึ้นในร่างกายนี้ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป มันเป็นอนิจจังทุกขังและอนัตตา ห้ามได้ยากบังคับได้ยาก เมื่อเข้าใจแล้วก็ให้ปล่อยวางไป เช่น ความเจ็บไข้ได้ป่วย ปวดหัวตัวร้อน เจ็บแขนเจ็บขาวิงเวียนศีรษะ ทุกอาการที่เกิดขึ้นกับร่างกาย เมื่อปล่อยวางได้เป็นอัธยาศัย จะผ่านพระสกิทาคามี พระอริยสงฆ์ขั้นที่สอง เกิดอีกเพียงชาติเดียวก็จะได้เป็นพระอรหันต์ ลำดับต่อไป ส่งวิญญาณออกไปรับรู้สัญญาขันธ์ สัญญาคือความจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตเช่นจำรูป จำเสียง จำกลิ่นจำรส จำโผฏฐัพพะ และจำธรรมารมณ์ เกิดขึ้นแล้วก็จะดับไปเพราะมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา กำหนดรู้ว่ามันเป็นของจริงอันหนึ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ แล้วก็จะ ไปเป็นเรื่อง ของสมองทำงาน ปล่อยวางไปตามอัธยาศัย สังขารขันธ์ คือความนึกคิดที่เกิดขึ้นที่สมอง เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป มันเป็นของจริงอันหนึ่งเป็นทุกขสัจ ถามสมองดูมันก็ไม่รู้ ว่ามันนึกคิดอะไร มันไม่ตอบ มันเป็นอนัตตา เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นไปตามกฎแห่งธรรมชาติ คืออนิจจังทุกขังอนัตตา เมื่อสติปัญญาทราบแล้วก็ปล่อยวางมันไปเสีย ให้เป็นไปตามอัธยาศัย เมื่อละหรือปล่อยวางสัญญาขันธ์สังขารขันธ์ได้แล้ว จะผ่านพระอนาคามี ไม่ได้กลับมาเกิดอีกแล้วจะไปเกิดชั้นสุทธาวาส เคลื่อนตัวเข้าสู่นิพพานไปเลย เมื่อพิจารณาปล่อยวางมาถึงขั้นนี้แล้ว ก็จะเหลือแต่วิญญาณขันธ์ ที่จุดศูนย์กลางของครึ่งวงกลมนี้ วิญญาณขันธ์บางครั้งเขาจะเรียกว่า จิตวิญญาณหรือจิตใจ หรือบางครั้งเรียกว่าจิตหรือใจหรือจุดต่อมของผู้รู้ เราพิจารณาปล่อยวางรูปธรรมได้แล้ว คือการรับรู้ทางตา หูจมูกลิ้นกาย ก็เหลือแต่นามธรรมคือทางใจ หรือมโนวิญญาณนั่นเอง เป็นการรับรู้ทางธรรมารมณ์ คืออารมณ์ที่เกิดขึ้นกับจิต จิตเป็นผู้รู้ที่ไม่มีวันตาย เป็นตัวภพตัวชาติ วิ่งวนเกิดในวัฏสงสาร โดยมาอาศัยขันธ์ห้าเป็นที่เกิด ภายในจิตมีธรรมอารมณ์อยู่ซึ่งเขาเรียกว่าเจตสิก ถ้าเปรียบจิตเหมือนน้ำ เจตสิกหรืออารมณ์ก็เหมือนคลื่น เมื่อน้ำถูกกระทบ จะเกิดคลื่นขึ้นทันที เช่นเดียวกับจิต เมื่อถูกกระทบกับสิ่งภายนอก รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะและธรรมารมณ์ ก็จะเกิดอารมณ์หรือเจตสิกขึ้นทันที เมื่อเกิดสิ่งนี้ขึ้น อวิชชาที่มีอยู่ในจิตจะพาจิตหลงอารมณ์เหล่านี้ ก็จะปรุงแต่งอารมณ์เหล่านี้ให้เกิดกิเลสตัณหาอุปทานเกิดภพเกิดชาติขึ้น สติปัญญาพิจารณาให้รู้เท่าทันการเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไปของอารมณ์ เห็นว่ามันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ไม่ปรุงแต่งเพลิดเพลินตามไป เมื่อรู้ก็ให้เห็นว่ารู้ไม่ตามรู้ ดับการรับรู้ของธรรมอารมณ์ทั้งหลาย ก็เช่นเดียวกับดับวิญญาณนั่นเอง เพราะวิญญาณ เป็นผู้รับรู้ธรรมอารมณ์ เมื่อดับวิญญาณ ก็เข้านิพพาน เพราะ ดับขันธ์ห้าได้ทั้งหมด อย่าลืมก่อนพิจารณาทุกครั้งให้ทำสมถะ ดับความฟุ้งซ่านเสียก่อน แล้วดำเนินการวิปัสสนา ก็จะทำให้เกิด ปัญญาดับอวิชชาได้ จึงสรุปได้ว่าดับวิญญาณก็เข้านิพพาน ขออวยพร